วันนี้อยากจะหนุนใจคุณแม่ คุณเป็นแม่เนี่ยพระเจ้าให้คุณอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญมากไม่ว่าแม่อายุน้อยแม่อายุมากหรือกำลังจะเป็นแม่ คุณจะพลิกชีวิตลูกของคุณได้คุณจะ โดยใช้ชีวิตของแม่เนี่ย ก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดี งั้นถ้าวันนี้คุณเป็นแม่ ให้ดีใจไว้ เพราะแม่อธิษฐานด้วย passion ความผูกพันความห่วงใยความรักไม่ถอดใจไม่เลิกว่างั้นเถอะ ใครๆเขาเลิกอธิษฐานไปแล้วปีที่16อ่ะมันคงไม่เชื่อละ แต่เนื่องจากเป็นแม่ ผูกพัน คุณแม่ นี่เป็นกำไรชีวิต เวลาเราเป็นแม่เราจะเข้าใจเรื่องนี้ ต่อให้ลูกจะขาดใจตายเราจะเรียกมาให้ฟื้นขึ้นมาใช่ไหม <laughs> เพราะว่าเราแม่เราผูกพัน
วันนี้นะคะคริสตจักรของเราก็มีเตรียมดอกไม้นะคะสำหรับลูกๆที่จะนำไปให้คุณแม่นะคะ ถ้าวันนี้มีผู้ใหญ่ของเราที่ไม่ได้มีลูกๆมาด้วยก็ฝากดูแลด้วยนะคะ ขอให้ช่วงเวลานี้เราได้มีโอกาสบอกรักคุณแม่ของเรานะคะบางทีเราอาจจะยุ่งเราอาจจะลืมบอกแม่ว่าเรารักแม่นะอะไรอย่างเงี้ย สามารถให้กับผู้ใหญ่ทุกๆคนในโบสถ์ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่แม่ของเราเราสามารถหยิบไปแล้วก็บอกท่านว่าสุขสันต์วันแม่นะคะ